บริเวณนี้ก็เป็นด้านที่ติดน้ำนะคะ ที่ดินติดน้ำติดเชิงเขาจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ แปลงนี้พาชมที่ดินแปลงสวยอีกแล้วนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงใหญ่ค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองค่ะ เป็น รอยเขตติดต่อระหว่างอำเภอปากพีนะคะ ของจังหวัดนครนายก ห่างจากสภอ.ปากพีประมาณ 3-4 กิโลเมตร แล้วก็ก่อนถึงทางขึ้นอุทยานก็ประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ เนื้อที่ 20 ไร่ 70 ตารางวา ราคาขายยกแปลง 18,500,000 บาทนะคะ ติดถนนสาธารณะ ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณหน้าแปลงนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ชมตั้งแต่ทางเข้าที่เป็นสาธารณะนะคะ แล้วไปชมภาพภายในแปลงซึ่งติดลำธารสวยๆเลยค่ะ ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าแปลงติดถนนสาธารณะ ไปชนเชิงเขาเลยนะคะ บริเวณนี้เป็นถนนหน้าแปลงที่ดินนะคะ เป็นถนนสาธารณะ แปลงที่ดินของเราเป็นแนวไผ่ กอไผ่นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อนค่ะ ฝั่งนี้มาจากถนน4005 ถนนปราจีนขึ้นเขาใหญ่นะคะ ประมาณ 300 เมตรนะคะ นี่ค่ะ มีเสาไฟฟ้า นี่ค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไปดูทางเข้าแปลงที่ดินของเราค่ะ ติดถนนสาธารณะ ทั้งหมด 20 ไร่ 70 ตารางวา ราคาขายยกแปลง 18,500,000 บาทค่ะ ติดลำธารเนี่ยเยอะ เยอะมากๆเลยนะ รวมทั้งที่งอกที่ทอคอที่ทำกินนะคะ ที่ครอบครอง นี่ค่ะ ที่ดินของเราก็แนวตรงไปเลยนะคะ แนวตรงไปเป็นแนว กอไผ่นี่นะคะ เป็นป่าไผ่ ตรงนี้เป็นกอเป็นป่าไผ่นะคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นไม้ป่านานาพันธุ์ค่ะ หลักเขตของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตามแนวนี้เดินไปฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในแปลงพร้อมภาพมุมสูงและภาพ ที่ติดลำธารกันค่ะ
บรรยากาศภาพมุมสูงค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด 20 ไร่ 70 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นนส3ก2โฉนดค่ะ 16 ไร่ และอีก 1โฉนดเป็นโฉนดนส4จโฉนดคุดแดงนะคะ 4 ไร่ ติดถนนสาธารณะ แล้วก็ยังมีที่ทำกินนะคะ ที่ครอบครองเนี่ยประมาณเกือบ 10 ไร่ ส่วนติดน้ำเนี่ย ยาวประมาณ 1 กิโลเมตรกว่าๆนะคะ ตั้งแต่รวมทั้งที่ทคด้วยนะคะ เข้ามาจากถนนหลักถนน 4005 300 เมตร ถนนเส้นนี้มาจากนครนายกขึ้นไป ทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่ค่ะห่างจากทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่ก็ประมาณ 3-5 กิโลเมตร ห่างจากสพอ.นาหินลาด 5 กิโลเมตร มาจากเมืองนครนายก 25 กิโลเมตร หรือจะเข้าเมืองปราจีนบุรีค่ะ ก็ประมาณ 25 กิโลเมตร เช่นกันค่ะ มาจากดอนเมืองฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 100-110 กิโลเมตรค่ะ ท่านใดสนใจก็นัดชมนะคะ ติดต่อสอบถามนัดชมเบอร์โทรค่ะ 0910096124 และ 0910139988 2 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ ชมภาพบรรยากาศในแปลงกันต่อเลยค่ะ
นี่ก็เป็นในส่วนของที่ติดลำธารนะคะ ฝั่งด้านนี้ค่ะ เป็นที่ดินของเรานะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นที่ทคค่ะ เป็นที่ครอบครองนะคะ และติดลำธารเนี่ย ประมาณสัก 1,500 เมตรนะคะ ติดลำธารสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ มาดูรายละเอียดและรูปแปลงกันนะคะ ที่ดินเนี่ยจะเป็นเรียกว่าติดเชิงเขานะคะ ติดถนนสาธารณะด้วย ทั้งหมด 20 ไร่ 20 ตารางวา ราคาขายยกแปลง 18,500,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นเอกสารสิทธิ์นส3 2โฉนด นส4 คุดแดง 1โฉนดนะคะ แล้วก็ยังมีที่ครอบครองที่ทคที่ทำกินเนี่ยอีกเกือบ10 ไร่เลยค่ะ แล้วติดลำธารเนี่ยรอบเลยนะคะ
บริเวณนี้ก็เป็นด้านที่ติดน้ำนะคะ
ติดลำธารค่อนข้างเยอะนะ เข้าจากถนนหลั
น้ำใสมากๆเลยค่ะ
กปจ
เป็นลำธาร
4005เข้ามา 300 เมตร จะไปทางขึ้นอุทยานเนี่ยประมาณสัก
บางช่วงก็เป็นดินแดงนะคะ
2-3 กิโลเมตรใกล้มากๆค่ะ
แล้วก็บางช่วงก็จะเป็นก้อนหินก้อนกรวด
ใกล้ทางขึ้นอุทยานนะคะ แปลงนี้นะ
นะคะได้ยินเสียงน้ำไหล
บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ ปัจจุบันค่ะ ก็จะปลูกไผ่ เป็นไผ่ ปลูกไผ่กิมซุงไผ่ตรงพวกนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นทคก็ยังเป็นป่าดิบ เป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็สามารถทำกินได้นะคะ
แปลง3 ไร่ 2 งานนะคะ แปลง3 ไร่ 2 งานนี่สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนอยู่ในเกาะกลางน้ำนะคะ มีน้ำไหลลงมานะคะ ต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ มีก้อนหินก้อนใหญ่ นี่ก็เป็นแนวเขตของเราค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งของที่ทคแล้วนะคะ มองเห็นวิวภูเขาสวยเลยค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของ3ไร่กว่านะคะ3ไร่2งานค่ะ จะมี2โฉนด แปลงนี้ลักษณะก็จะเป็นเนินนะคะมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆแบบนี้เต็มเลยค่ะปัจจุบัน ปลูกไผ่ไว้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศภาพในแปลงที่ดินค่ะ 20 ไร่ 70 ตารางวา ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองปราจีน จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ร้อยเขตติดต่อกับจังหวัดนครนายก ราคาขายยกแปลง 18,500,000 บาท เอกสารสิทธิ์เป็นนส3 2โฉนด และนส4จโฉนดคุดแดง 1โฉนดค่ะ ท่านใดสนใจก็ขอให้นัดชมล่วงหน้านะคะ เบอร์โทรค่ะ 0910096124 และ 0910139988 ค่ะ ภาพท้ายคลิปจะเป็นภาพที่ติดกับลำธารของเรานะ เรียกว่าเป็นต้นน้ำก็ได้นะคะ เป็นฝั่งที่ติดกับฝั่งที่ครอบครองและที่ทำกินค่ะ เป็นแนวเขตของอุทยานนะคะ ที่ดินของเราก็จะติดกับแปลงนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้สาและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ